โอ้ย โอ้ย มาบัดนี้ฟังเด้อลุงป้าสิเอาอาพวกยายาเด้อแม่เด้อเรื่องหลวงปู่ผมมาเกิดเป็นคนแต่น้อยจนกระเทาว่าทั้งโต ชีวิตมอบใส่ผ้าสีเหลืองอ่านกาวพัดนี้แล้ว เอาพ่อสีพระสัมมาพุทธองค์เด้อความกังเกิดอยู่กุศกรบ้านนี้มานานแต่น้อยอ่อน อ่อน มาขมือเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสิเป็นทอพ่อแม่แทน ความลำบากยากแค้นเพียรพำเด้อจำพรรษานี้แล้ว ทำนานมาเพียงหนึ่งก็จังเป็นนอป่านนี้ทำความดีแต่ยังน้อยแต่ตินทอฝาหอยจนอายุได้ร้อยกว่า มาผมเอิง โอ้ ยพอประมาณแล้วตัวฟังมาจนที่ทวนสิข้อมูลจะมอไว้ เดี๋ยวนี้ยังรับใส่สิโยมญาติผู้ไปหานี่แล้ว แผ่เมตตาบุญถึงสิเพิ่งพาเด้อพากัง ไผว่าขังคุณคำก็เป็นน้ำดอกคุ้มเสือดอกคำเอ๋ยดีเอาเหลือหลายหลากลำกาทำแท้ได้เหลี่ยมบัง ยังพำนักอยู่ยังที่วัดป่าเด้อผานั่งคอยพี่แล้ว อยู่ทั้งดอยหินสูงสีฟังชนละที่น้ำขอให้โยมไปยามเยี่ยมขอเสินยามเอ้ยไหวหลวงปู่ไปทำให้เพิ่นกะหูอยู่แถวลุ่มแม่นฟังคง หนทางไปโคตรคงสิเป็นโคตรเด้อเป็นผานี่แล้ว บนพลาไผ่หลายจังสิไปเด้อเห็นพองเอาละน้อย โอ้ โอ้โห เมื่อบัดนี้เอาละนาเพียงนี้บุญมีพ่อกัดไม่พระเกจิเมืองไทยแดนอีสานระวังนี้โอ้ยมีทานดอกหนึ่งองค์ พานั่งคอยอยู่ส่องส่องไก่แถวป่าดงหน้าท่ามพี่แล้ว ขันไปยามไปหาสิแวสอน้องเห็นหู พานางคอย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มาบัดนี้ผานางคอยแถวนั้นขึ้นตำบลดอกน้ำแทงเด้อแม่เด้อสีเมืองใหม่ขอบอกแจ้งอำเภอนั้นแม่นอยู่เสา เมืองอุบลเด้อหมู่เจ้าผมสิบอกเด้อจังหวัดนี้แล้ว มาสกันไปหาสิเที่ยวบูดอกช้างวายเป็นมงคลนั้นเอาไว้เฮียนหรือสารบ้านหรือซองพุทธชนชาวพี่น้องสิไปพุ่นยาสิลืม ผานังคอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรื่องวัดนี้ผาดังคอยบนฟ้าสีคึมคึมน้ำคงผ่านดอกพอดีนี่แล้ว มีหมูสัตว์นานาอยู่ป่าดอดเนื้อดงไม้ มองไปไกลทั้งซ้ายทางเมืองลาวฟ้าตั้งงอนมองไปเห็นหมู่บ้านมีแต่ผู้จุ่มกุมสีเหลืองล้อมแต่ฟังโขง เป็นกดคดคงคงสิต้องต้องดอกงองอนี่แล้ว บาทนี้ขอเพียงพอสิไว้ลงเด้อเอาไว้เอ็มพานางคอยให้จำได้ให้ไปหาดอกมาแวนนางเอ้ยนาง ข้ามเอ้ยข้ามปูผมมาพันโยหัน เสคอยจอมหมู่กายอมนานุนนวล โอ้ยน้อยโอ้ยน้อยโอ้ โอ้ย โอ้ยลานาม โอ้ย ละนาง ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนาง มาบัดนี้ฟังเด้อพุทธศาสนาเสือประชาชนหน่อยทางใหญ่เด้อแม่เด้อชาวพุทธของเมืองไทยยินอยู่ใสฟังอยู่หันสิพรปันปูสิปัน พรของหลวงปู่นั้นเป็นเอกพระคาถานี่แล้ว ปู่ผมมาสิปล่อยถึงสิญาติโยมดอกทั้งข่ายไผผู้มาบูชาไหว สิบายยอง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  ใส่กับมอมให้น้ำตอมตอมตุ่มสิน้ำหุ่มคู่สุคน ตั้งแต่เสร็จผู้ต้นสิมาหอดดอกคนป่ายพี่แล้ว ผู้เป็นนายทั้งอาจารย์ทานสุคนดอกลุงป่ามทั้งคนขายและคนค้าสิทำนาและทำให้ทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่เคยสรรเสริญนอบน้อมสิยอมไหวพอผู้เฮา ผู้สืบห้อยสัมมาองค์พระพุทธเจ้า ท่านหลวงปู่ดอกพรหมมาเฮาแล้ว ไผบุษาโนทำถึงสิเพิงบาละมีทาน หลวงปู่วอน หลวงปู่วานวอนเอิญดวงพระพรเจ้าทั้งสี่ อำนาจคุณภาษีให้มาปกเกตเก่ากายมเจ้ากูสุคน มีข้อเข็นก็ให้พ้นหายห่างโนจางนี้นี่แล้ว เนื้อบอดีอย่าไปหาสิหาเวนเด้อเขนตองอันความมองความใหม่ให้หนีไกลพวกน้องพี่อันความห่างความมี อันความห่างความมีความเดีให้ลังเขาไอ้ห้อมเจ้าดอกอังออง แนวที่เจ้าอยากพอใจปรารถนานึกนี่แล้ว ให้เต็มตึกแต่มืออันสิเกือนกองน้องเหลือใส่แอมแนวกำไร คุณคำคุณพระธรรมทานหลวงปู่ ย้ำเจ้าไปโยมย้ำเจ้าไปเหลืออยู่ขอให้ได้ เหลือใส่ดอกเมื่อยมือ ไปขายของกายมีผู้ซื้อมือแดเด้อเป็นอย่างนี้แล้วไปนำทางให้เห็นกองสิห่อทองเด้อเป็นก่อนสัพพะพลอยเอ้ยพยอน ให้หนีไก่นอเลขทาง มา ผมเอ้ยละโอ้ ย ยามจะไปทางเหนือให้มีคนซอยสร้างทางน้ำไม่ซอยเหือ ให้มีหนังและเนื้อสุขภาพสมบูรณ์นี่แล้วมีแต่แนวคุณคนสิอยู่นำดอกในบ้านหลวงปู่พรหมา ลาองององโอ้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  โอ้ย มาบัดนี้หลวงปู่พรหมาท่านขออวยพรให้พวกท่านให้อายุยืนนานไปจนถึงหอดลอยคือท่านแม่นปู่เฮา ผานั่งคอยเด้อหมู่เจ้าเพิ่นคอยอยู่ว่าไปใส่นี่แล้ว คอยญาติโยมสิมาหาแผ่เมตตาเด้อเอาไว้เองคอยผู้ไกลไกลไกลสิไปหาดอกมาแวน คอยโยมพาโยมแม่เสินให้มาไว้แวได้ ผานั่งคอยอยู่ไกลไกล โอ้ยเลี่ยมน้ำตาฟังของนาคุณโยมเอ๋ย อ้อยน้อยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยลานา โอ้ย กำพาภาคแม่มัง โอ้ย โอ้ยนาง มาบัดนี้หลวงปู่ผมมาท่านเจริญพรพวกน้องพี่เด้อพ่อเด้อซุ้มมีรถชีไปทางใดมีแต่ห่อห่อได้ดอกซืนบาน ยามสิออกจากบ้านตายานแส่เด้อจุดหมายพุ่นแล้ว ล้างเธอตายบ่ทันถึงสิบอนปองน้องเอาไว้เองหลวงปู่ผมมาให้คติธรรมอลัมคายามสิไปลือมาย่อใส่หัวเกตเก่าไอ้สาแล้วจังคอยจอน มาบัดนี้ใจของเจ้ากะยาหอนทะยานแส่เด้อหุ่นหันนี้แล้ว อันตรายของมันสิมากมายน้องหลายล้น ระวังคนระวังมาสิเมามาบ่หูเรื่องมอเตอร์ไซค์รถเครื่องระวังเด้อลูกหลาหลวงตาเจ้าเพิ่นสั่งสอน ยามสิขับสิซ่อนไปบอนเด้อใดก็ดีนี่แล้ว หลวงปู่พรหมามีสิอยู่ตัวเด้อประจำไว้เองยามไปเหนือเมื่อตั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ มาบัดนี้ยามไปเหนือเมื่อใต้จิตใจเจ้าให้อ่อนเด้อคำอย่าอ่อนซ้อนแหลนสิ่งไก่สิกิ่งทั่วถนน มีหลวงปู่กะบ่พ้นความประมาทคือความตายนี่แล้ว ยามสิไปหรือมาอย่าสิทันเด้อใจหายไปไว้หลายบ่ถึงบ้านถึงจุดหมายหอดมองอื่นยามเงานอนเจ้าอย่าฝืนตาบ่มื่นเจ้าอย่าขึ้นสิย้อนล้อมินชี้ไกล มาบัดนี้กับยามเมาเจ้าอย่าได้ขึ้นเชน้องขับรถเด้อละน้อยกับทั้งงูทั้งขดยาสิไปดอกคอลอยสมมุทาลากาน้อยยังยังเจ้าน้อยอ่อนยาสิฮืดหาดหอนสิหานหาวเหม็นแข้งขัน มาบัดนี้มีหลวงพ่อว่านั้น มีหลวงพ่ออยู่หุ่มสิตุ้มตามซ้อมรักษาพี่แล้ว หลวงปู่คอยดูแลกะแต่คนน้อผู้ไปสร้างไปไม่หลายหลวงตาย่านตัวนี้บ่ตุ้มตอมซ้อมรักษาแต่ผู้สาหลับร้องแท้ว่าบ่ตาย เสียงของรถเฮาเอ๋ย เสียงของรถเฮาเอ๋ยกะยาดังโคตรหายคนสับแสงให้ตายหู หลวงปู่ฟังมาหลายจังคอยเตือนเนอเอาไว้เองขับตามกฎเขาให้จราจรเจ้าถูกปองให้ขับขี่น้ำของน้ำกฎหมายเพิ่นแต่งไว้โอ้ยยาบาน กายาจิน หลวงปู่เจ้า สิเบิ่งแยง อ้ออ้อ อ้อ อ้อ นา นาม ได้บุญบุญบ่ขาดได้สอนสินอนให้ ใส่แต่หมอนข่าวพรพรข่าวพรพร อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ นา มาบัดนี้ฟังบังก่อนสองซ้อนเทศนาท่านหลวงปู่เด้อพอเด้อผานางคอยเพิ่นกะหูสิเมืองบ้านดอกเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้สาวตามไตสิโลกลมเด้อได้ผิดศีลนี่แล้ว หัวมูสากามีสิมากมายน้องลายลิ้น คนเฮาปีนกกนิ้วกาซิวดอกแห้งเสินเพิ่นน้ำกามเที่ยวเล่นสิกามเล่ดอกลายหลวง โลกเอดจังแพ้กวางมีมากดอกกองกือนี่แล้ว คนบ่ถือบัววอนศาสดาน้อสอนสิ่งคนบ่ถือศีลห้ากามีนั้นเหยียบย่ำสอนบ่จำน้อจือข้อสิงอเหี่ยวดอกเที่ยวแรง หูปานใดก็แห้งแกงโลกเอดเด้อสิกินตายนี่แล้ว ปูตุชนมันหลายสิบ่ฟังดอกพอดี มาวัดผานางคอยพี่เทศนาท่านหลวงปู่เตือนสู่คอนอ้อยสู่คู่ทางน้อยมันนุ่มจี หลวงปู่เนาอยู่พี่สิเป็นห่วงดึงลานแหลนนี่แล้ว บ่สมควรพ่อตายสิก่อนไว้ดอกเวียนพอ ฟังจากความอ้อยจัง คอน มาฟังธรรม ท่านหลวงปู่ยาหลายแฟนมากสู่เสียแนวนั้นดอกบอดี หูบ่โซมือนี่โลกเอ็ดมันมีหลายนี่แล้ว โลวันตายเป็นแถวสิสัวแซวสะนึนบานโลงพยาบาลบางที เป็นพี่น้องไปแล้วทอง มาผมเอิง โอ้ยแม่นมีเงินมีทองก็รักษาบ่ได้สิเป็ดแล้วก็เป็นตาย หลวงปู่ผมมาเฮาเพิ่นเทศโปรดน้องและอาระวังโทษภัยพิษนี้แล้ว ติดแล้วตายได้โอ้ยสิลูกเดียวบ่มีดินยาถิ่นลิ้นเออเออเออโอ้โอ้โอ้ โอ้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  มาบัดนี้ยาทิมลิ้นลงบ้านกลางคืนมาออกหาเที่ยวได้ละน้อยให้ผัวเดียวเมียเดียวจ้างโลกเอดกะบ่ไก่อ้อยจำไว้คู่สุคน ขั้นผู้ใดก็อยากพ้นโลกเอดประมาติดนี่แล้ว มองเห็นไผอย่าไปคิดสิเรื่องกามอย่ามาไกล มองเห็นไผงามล้นให้ในใจเจ้าคิดว่าเห็นคนงามคนสาว่ามันเป็นเอดแท้ในใจเจ้าโหง ก็อยู่เองบุญวรวังกำยังมี โอ้โอ้เอ โอ้โอ้ นา โอ้ ย ละนะ โอ้ยละนะ มาบัดนี้ฟังเอาตอนห้อนเข้าตอนสำคัญท่านหลวงปวง ตอนอยู่เวียนวันฟัวทั้งหาน้อยแก้วกำสิยวนแมวดอกแก้วไก่ ความขันติอยู่ได้สิในทาโนเดนังนี่แล้ว มีแต่เสียงปืนดังสิคังเข่งโอยเข่งกองตอนเมื่อส่งเอ้ยข้ามของ ลางเจ้าหาน้อย ดอกคอยเงียงปูพมาฟังเสียงระเบิดแตกตุ่มตุ่มอ้อยวนไตได้น้ำแก้ว มันเป็นเว้นอยู่บ่แล้วใส่งานบ่ยอมถอยนี่แล้ว เพียดกันกับหาน้อยสิแบ่งกันนอเหนือไต เลยเป็นไผ่ โอ้โอ้ ไว้กลางบ้าน มาบัดนี้เลยเป็นไผ่กลางบ้านทั้งเมืองแก้วแมวมานอเมริกาต่อต้านไปมาซอยดอกแบงแดน เวียดนามเหนือและใต้ชิงญาติเอาฐานนี่แล้ว หูดินเหยี่ยมหูดินนูสิแบงยวนเด้อเหนือใต้ เข้าทุดงไปไกล อ๋อโอ้โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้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  มาบัดนี้ข้าวตุดงไปใกล้ดงปืนลูกตะกัว ระเบิดเซลบนหัวมองบึกแมบมาเปลี่ยมกายังแขวว่าอยู่มา เสียนเลือทำเลยแม่ป่าสิมาซอยนกปอปกนี่แล้ว ลูกปืนตกพ่อว่าสิแตกตึงนอดังตึง บำเพ็ญตนเสยซึ่งมาบ่ถึงแตกใส่อ้อยนอล้างเทือลูกปืนใหญ่ตกเป็นหูซ้ำสางอ้อยอ้อยสั่งกะบ่ปาน ไปประเทศต่างบ้านสิเขาแตกเทสลายนี่แล้ว บาละคายเขียนผิวหักแม่นทำดอกมากุมเป็นน้ำดวงอ้อยสิน หุ่ม ดวงธรรมเออ โอ้โอ้ โอ้ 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 มาบัดนี้เป็นน้ำดวงเส้นหุ่มดวงธรรมนั้นมาซอยไปอยู่ดอยต่างดาวเอ้ยเข้าจีจังบ่ตาย หลวงปู่เฮากะจังใหญ่ทิวทองนอเดินลัดนี่แล้ว ตัดมาทางเมืองขอมสิตอมต่อยดอกของดัน แม่ผมเออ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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มาบัดนี้โสดาบันเพียนย้ายสิตายใสก็แล้วแต่อ่อยน้องจำพรรษาสองแวโยผู้เฮ็ดละงกเงาประมาณเก้ากว่าปี ปฏิบัติอยู่จังเสสิเตียงทางดอกเพียนขยันนี่แล้ว โยทั้งเหนือนครวัดกะจังมาเอ่ยทางพี่ เมืองขมิ้นพุ่มเบตีกันอีกที่ไม่ นางเอ่ยนาง หลวงปู่กลับมาไทย มาอยู่ยังผาน้องคอยคอยญาติโยมว่าโยเพี โอ้ยเดียวนี้ คอยสำลานบานเรื่องเรื่อง โอ้ยน้อยโอ้ ยลา โอ้โห โอ้โห น้ำมือน้ำไหลท่วม เมืองลอยสารคามกาฬสินธุ์กำขอนแจนเนื้อนาน ลานลงยาโสธรไหลลงกาบบ้านอายมาเป็นนาน นายสาง กับมีแวนกับเวทวี โอ้ย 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 นานา เหลียวบัดนี้เสียงเทียนเนื้อแสงเทียนธรรมแสงธรรมพวมสีซองน้อพอน้อใส่ห้องห้องดังแก้วสีแววเหลี่ยมมันอยู่ผาง พวกพ่อลุงและแม่ป้าสิมากราบคารวะนี่แล้ว คือวัดผานางคอยอยู่ฝั่งโขงดอกทางพีมหลวงปู่ผมมา มาสีสอนธรรมนางกำแก้วน้องแม่น้อง ทุกดงหลายประเทศแล้วสิมายังมันอยู่ไทย อยู่ทำกลางแมกไม่เป็นไรดอกภูเขานี่แล้วผานั่งคอยลมเบาสิเป่าเชยเด้อเย็นจอยอยู่หลังดอยริมน้ำพวมงามงามเจ้ายอง ยอง โอ้ ย โอ้ยใส่มองมองดังแก้วสิแถวทำแต่ฟังไทย พานั่งคุยอยู่ไกลน้ำแทงคือตำบลนี่แล้ว พุทธชนเที่ยวผายสิญายายดอกเที่ยวกลมเที่ยวประนมไปน้อมสิผมมาทานหลวงปู่ โอ้ย ละแล้ว มาผมเออโอ้ยแม่นไผ่ไผ่บันกะหูอยู่สายน้ำดอกแม่ของ หนทางไปเมืองคองสิเดียวงอดอกงองอกไม่แล้ว ลงน้ำลอกลงน้ำผู้สิปูหอดอกมาพองโสดาบันหลายข้อก็ทำนั้นสุยางมุมปากเสือเหลือปากสร้างสีข้างห้องเป็นกองคอย อยู่จนหอดลอย อยู่จนมาหอดลอยไปเปิ้นเด้อเดินถึงนี่แล้ว จังเห็นผานางคอยสิแพ้ทำเด้อไปกวง คนทั้งปวงไผ สิสู่ลง ดอกเที่ยวแวกเกจิองประเสริฐแท้เสียสายลุ่มเป็นฝั่งไทย ผานั่งคอยอยู่ไกลไกลน้ำแทงคือตำบลนี่แล้ว ลาหลายคนมาถึงสิเที่ยวยอไอ้มือนอมไผผู้เคย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยไปพร้อมอำเภอสีดอกเมืองใหม่เด้อแม่เด้อ มาบัดนี้เมืองอุบลกะบ่ไก่โอ้ยผาแต้มบ่อยู่ไกล ดงนาทำอยู่ไกลไกลดงใหญ่ดอกยังนานี่แล้ว มีบุพานาพันสิแวซอดอกสมได้เอ็มเห็นทางไปริมน้ำสิลำโขงดอกเจ้ายาน ข้ามเอ้ยคำอุตยานโอ้ยแห่งก่อนยังคอยทานผู้สิไป ทำบุญไว้ อีพอหอนนานวล โอ้ยน้อยโอ้ยน้อยโอ้ย ลานา